หมอนิธิพัฒน์ชี้สัปดาห์นี้ถ้าแนวโน้มไม่ดีขึ้นต้องเข้มงวดมาตรการเพื่อลดคนออกจากบ้านวันที่ 21 กุมภาพันธ์รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์ เจียรกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กความว่าไม่ทันขาดคำเขาก็ทะลุสถิติเก่าไปไม่ยากที่กว่า 3.3 หมื่นที่ห่วงหน่อยคือตัวเลขผู้ป่วยหนักผู้ป่วยใส่เครื่องช่วยหายใจและผู้เสียชีวิตที่ทยอยฝ่าแนวต้านขึ้นยกแผงสัปดาห์หน้าและสัปดาห์โน้นคงน่าจะเห็นการไปต่อของ3ตัวชี้วัดอันหลังนี้เพราะกว่าจะเห็นผลต้องใช้เวลา 1-2 สัปดาห์บุคลากรทางการแพทย์ที่หวังจะไปเที่ยวพักร้อนกันในอีก 1-2 เดือนข้างหน้าควรรีบไปเสียตอนนี้ช้าอาจต้องคืนตั๋วคืนที่พักเพราะเพื่อนร่วมงานเรียงหน้าผลัดกันป่วยแถมงานเข้าจากผู้ป่วยโควิดรุนแรงที่กำลังเพิ่มขึ้นถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปภาคการแพทย์คงจะไม่ไหวสัปดาห์นี้ถ้าไม่เห็นแนวโน้มที่ดีขึ้นคงต้องเข้มงวดมาตรการขึ้นบ้างเพื่อลดการออกนอกบ้านของผู้คนมิฉะนั้นอาจจะต้องเดินพร้อมกุมขมับตามหลังหลายประเทศในเอเชียซึ่งเผชิญอยู่ในขณะนี้แม้แต่ยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฮ่องกงยังสะเทือนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ